สวัสดีค่ะเพื่อนๆในเช้าที่ฝนตกนะคะ ช่วงนี้บรรยากาศดีมากค่ะในหมู่บ้านเห็นไหมคะ วิวทิวทัศน์ธรรมชาติงดงามเป็นที่สดชื่นนะคะ และนี่ก็เป็นการทักทายกันนะคะของคนในหมู่บ้านที่ขับรถผ่านไปผ่านมากันค่ะ วันนี้พี่จอยแวะเข้าบ้านนะคะ สั่งหมูเขาไว้ค่ะ เป็นหมูที่ชาวบ้านเขาทำขายเองเขาเลี้ยงเองนะคะ ปลอดภัยไร้สารเร่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาหมูกันนะคะ แต่ก่อนจะไปไปแวะไปดูแม่นิดนึงนะคะ แม่กำลังกรอกข้าวหลามค่ะ และเดี๋ยวค่อยกลับมาดูหลังจากที่เราไปรับหมูแล้วก็เอาหมูไปทำเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่นะคะ บรรยากาศผ่านไปผ่านมา โอ้ อากาศดีสดชื่นแจ่ม หมูต้มนะคะ เป็นมันหมูแล้วก็หนังหมูค่ะเพื่อนๆ ต้มเดือดให้สุก แต่ว่าไม่ต้องสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ คือสุกค่ะ แต่ว่าอย่าให้นิ่มมาก แล้วก็ค่อยนำมาเจียวนะคะ เอาน้ำมันแล้วก็กากหมู ต้มโดยการใช้ไม้ฟืนนี่แหละค่ะเพื่อนๆ และนี่ก็คือกากหมูที่เราเจียวนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าเรานำหมูไปต้มก่อนน้ำมันจะใสกว่าถ้าเราไม่ต้มนะคะ เจียวสักระยะให้แห้งสนิทนะคะ อันนี้คือเขาให้มาฟรีนะคะ พี่จอยไม่ได้ซื้อนะคะ น้ำมันหมู ซื้อเฉพาะเนื้อหมู แต่ว่าอันนี้เขาให้มาเพราะว่าเขา เขาไม่ได้ขายค่ะ คือก็มีชาวบ้านบางคนก็ไปขอเขานะคะ เขาให้ หลังจากนั้นนะคะ กลับไปดูแม่ปรากฏว่ามะพร้าวที่เอ่อแม่ทำไว้ไม่พอนะคะ ก็เลยช่วยแม่ขูดมะพร้าวนิดนึงนะคะ ที่จะทำข้าวหลามค่ะช่วงนี้มะพร้าวแพงมากค่ะ ที่สวนก็สูงเกินนะคะ ยังเอาไม่ได้เลยต้องซื้อ และนี่คือน้ำกะทิที่จะไปหยอดในกระบอกไม้ไผ่ข้าวหลามนะคะ คือจริงๆแล้วแม่แกเอ่อทำข้าวหลามกับน้าข้างบ้านนะคะ ทำกินเองค่ะ เริ่มต้น แต่ปรากฏว่าทำกินแล้วคนผ่านไปผ่านมาเขาขอซื้อ พอซื้อแล้วเขาก็ชอบ เขาบอกว่าของแม่อร่อยนะคะ รสชาติดี มีความเข้มข้น แล้วก็กลายเป็นก็สั่งทำเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็ก็สั่งเยอะมากเลยนะคะ แต่แม่ก็บอกแล้วนะคะว่าทำได้เฉพาะที่ทำทำไหวนะคะ อันนี้ก็ย่างไปส่วนหนึ่งแล้ว ส่วนนี้ก็อันไม้นี้ก็คือจะใช้เป็นเชื้อเพลิงนะคะ ที่ได้จากการปอกข้าวหลามนี่แหละค่ะ เป็นไม้พวกอะไรก็ไม่มาที่หรอและนี่ก็เป็นความสุขของผู้สูงวัยนะคะ คือสุขที่ได้ทำนะคะ แล้วก็สุขที่ได้เงิน แล้วก็ความสุขที่ได้พูดคุยพบเจอ แต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลย อะไรเลย สังเกตว่าก่อนหน้านี้พ่อกับแม่ก็จะนั่งง้อยเหงานะคะ แต่ถ้าได้ทำอย่างนี้มีเพื่อนมาชวนคุยตลอดค่ะ
ใส่ลาว
เดี๋ยวเนี่ยไม่ลงหรอกไม่ลง
แป๊บเดียว
อะไรว่าแป๊บเดียวนี่นะ
เออ
งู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 
โอเคเลยอะ
นี่คือเขามาสั่งนะคะ แล้วได้ไม่ทันแล้วค่ะ รอบนี้รอรอบหน้า
โอ้หันตาโป
เด้นี่ไม่จ่ายเลยก็ตั้งอะไรเพ่ นี่ต้องเราเตเตย่างเจอแล้ววัน ต้องปานหก โอ้ ปานหกนะตึงเตมาลังลังลาวเดี๋ยว
แล้วนี่ก็คือลักษณะข้าวหลามที่ปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ รอส่งลูกค้าค่ะ แล้วก็ที่เอ่อจะดำๆไม่ไหม้นั่นคือเขาสั่งเหมือนกันนะคะ เขาต้องการออเดอร์แบบดำๆไม่ไหม้ หลังจากนั้นพี่จอยก็กลับมาเข้าสวนนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปอัปเดตดูในสวนว่ามีอะไรบ้าง ช่วงฝนตกนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าโหระพาที่ก่อนหน้านี้ที่ทำท่าว่าจะไปไม่วอดไม่รอดแล้วนะคะ เหลืองๆแกรนๆ พี่จอยก็โรยปูนขาวใช่ไหมคะ ช่วงนั้นที่ว่าดินเสียดินเป็นดินเป็นกรดปลูกไม่โตนะคะ หลังจากนั้นก็พรวนดินแล้วก็ให้ปุ๋ยหมักนะคะ ปรากฏว่าตอนนี้นี่นะคะ เจอฝนเข้าไปอีกโหงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ แตกกอได้ดีมาก เพราะพี่จอยจะเด็ดยอดเขาตลอดเลยนะคะ จะไม่ให้เขาติดดอกเด็ดขาด ตราบใดที่เขามีดอกนะคะ ต้นก็จะโทรมแล้วก็แก่เร็ว พอเราเด็ดยอดนี้ไปนะคะ สังเกตไหมคะว่าจะแตกออกมาอีกสองกิ่ง เรายิ่งเด็ดก็ยิ่งแตกเป็นสองเท่านะคะ จากสองเป็นสี่ สี่เป็นแปดเลยนะคะ เพื่อนๆนี่ ได้เยอะมาก เราสามารถนำไปทำกับข้าวแล้วก็เก็บต้นเขาไว้ได้นานนะคะ เขาจะไม่โทรม ถ้าเราไม่ได้ทำกับข้าวช่วงไหนเราก็มันเด็ดอย่าให้มีดอกแล้วกันนะคะ ถ้ามีดอกเมื่อไหร่แล้วก็ต้นเขาจะเริ่มแก่แล้วก็โทรมนะคะ เดี๋ยววันหลังพี่จอยจะพาไปดูวิธีการขยายพันธุ์ โหระพานะคะ แต่ช่วงนี้ฝนตกยังไม่ค่อยจะได้ทำอะไรมากมาย ก็เลยจะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศก่อนนะคะ ว่าช่วงนี้ที่สวนเรามีอะไร เพิ่มเติมมาบ้างนะคะ มะเขือเทศลูกนี้ก็แตกอีกแล้วค่ะ เก็บนะ เก็บซะก่อนฝนจะมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ มืดครึ้มมาเลยค่ะ ดูท้องฟ้า ฝนตกแบบนี้ก็ทำให้ผลไม้ของเราโตได้ดีนะคะ แล้วก็ได้น้ำจากฝนด้วยค่ะเพื่อนๆ น้อยหน่าต้นนี้ก็ดกนะคะ แต่ต้นอื่นไม่ค่อยดกเท่าไหร่ค่ะรอบนี้ เพราะว่ารอบที่แล้วที่ผ่านมา ก็ติดไปเยอะค่ะ ติดลูกเยอะ อ่ะ น้องหมากินน้ำ หิวมาแน่นอนเลย ต้องเก็บก่อนที่จะแดงจัดแล้วนะคะ จะร้อยแดงจัดไม่ได้แล้ว ฝนมานะคะ พอฝนมาแล้ว เขาก็จะแตกค่ะ มะเขือยาวต้นนี้ดูค่ะเพื่อนๆสู้ชีวิตมากเลยต้นเดียว ลูกเดียว เพราะว่าตรงนี้อยู่ที่ร่มนะคะ ใต้กอไผ่ค่ะเพื่อนๆเขาก็เลยต้องเอนหาแสงนะคะแล้วก็เลยโตไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควรนอกจากว่าเราต้องปลูกที่แดดนะคะก็ชอบแดดค่ะ นี่คือผักชยานะคะเพื่อนๆที่สวนก็ปลูกไว้พอประมาณนึงนะคะพอเขาเริ่มโตเยอะแล้วก็แก่แล้วหรือว่าเขารกเกินไปเราก็จะตัดนะคะนี่เลยค่ะเพื่อนๆตัดง่ายค่ะตัดแล้วก็แตกมาเยอะแยะแล้วเราก็เด็ดยอดเขานะคะ ไปทำอาหารผักชยาเราต้องให้ผ่านความร้อนนะคะถึงจะนำไปกินได้ นี่เป็นต้นไม้ที่พี่จอยชำไว้นะคะเพื่อนๆนี่คืออะโวคาโดค่ะเป็นอะโวคาโดสายพันธุ์พื้นเมืองนะคะแต่จำไม่ได้ว่ามันสายพันธุ์อะไรกันแน่หมายถึงว่าชื่อเฉพาะคือสายพันธุ์อะไรค่ะแต่เป็นพื้นเมืองค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นลองกองตันหยงมัดนะคะ นี่ก็อะโวคาโดแล้วก็ทุเรียนค่ะเป็นทุเรียนบ้านค่ะ ส้มโอทับทิมสยามนะคะมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆเตรียมไว้ปลูกอีกแปลงหนึ่งนะคะ เพื่อนๆนี่คือดอกของผักชีใบเลื่อยนะคะ นี่ค่ะต้นเขา เห็นไหมคะว่าเขาแตกกอได้ดีมากแล้วก็ดอกเยอะนะคะดอกเยอะแบบนี้ พอเวลาเขาร่วงนะคะบริเวณนี้ก็จะเต็มไปด้วยผักชีใบเลื่อยนะคะ นี่นะคะที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้เลยบริเวณนี้นะคะ แล้วดูกอนี้นะคะยิ่งฝนตกเลยน้ำฝนแบบนี้นะคะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย เต็มเลยละค่ะ ปลูกกอเดียวต้นเดียวนะคะเราก็เก็บกินได้ตลอดชีพเลยนะคะ ปลูกผักกูดไว้กินค่ะเพื่อนๆ โดนหญ้าคุมหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็กะว่าจะมาถอนหญ้าบริเวณต้นผักกูดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ปุ๋ยหมักกับเขาหน่อยนะคะจะได้ให้โตได้กินเร็วๆสังเกตว่าผักกูดนะคะเริ่มจะแตกยอดอ่อนแล้วล่ะค่ะอย่างต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะได้ปุ๋ยหมักแล้วก็โดนน้ำฝนไปนะคะก็จะแตกยอดถ้าเขาแตกยอดดีนะคะเพื่อนๆประมาณสี่สิบห้าวันเราก็ได้เก็บยอดเขาไปทำอาหารแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องหมั่นให้น้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยนะคะปุ๋ยก็เน้นปุ๋ยหมักนี่แหละค่ะหรือว่าปุ๋ยคอกนะคะ ปลูกไม่ยากเลยค่ะถ้าเราได้ดูแลเขาดีๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ในสวนนะคะพี่จอยก็ได้ปลูกอ้อยคั้นน้ำในบริเวณที่ว่างนะคะซึ่งฝั่งนี้จะรกส่วนใหญ่พี่จอยไม่ค่อยได้ปลูกผักนะคะก็เลยจะเน้นปลูกอ้อยนะคะ เป็นอ้อยคั้นน้ำค่ะเพื่อนๆกำลังโตเลยค่ะโดนฝนก็ไปเพื่อนๆดูกระเจี๊ยบนี้นะคะหลังจากพรวนดินไปนะคะแล้วก็ให้ปุ๋ยหมักไป ก็โตมากเลยค่ะเพื่อนๆก็มีกันอยู่ประมาณสี่แถวเออหนึ่งแถวแล้วก็แปดต้นสี่หลุมนะคะเพื่อนๆไม่น่าเชื่อนะคะว่ากระเจี๊ยบเดือน ไม่ถึงเดือนค่ะเพื่อนๆปลูกเมื่อประมาณก่อนวันที่ยี่สิบ ยี่สิบ มีนา วันนี้วันที่ วันนี้วันที่สิบเอ็ดมีนานะคะ ดู งามค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เริ่มติดลูกแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ทุกต้นค่ะ เริ่มมีลูกแล้วติดลูกแล้วนี่คือช่อของลูกข้อของดอกนะคะ นี่ทุกต้นเลย ปลูกง่ายมากค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ติดแล้ว ปลูกง่ายได้กินเร็วก็กระเจี๊ยบนี่แหละค่ะ แล้วก็ไม่มีศัตรูแมลงมารบกวนด้วยนะคะ หลังฝนตกแล้วก็มีลมแรงนะคะ เมื่อวาน แตงกวาก็ล้มหมดเลยค่ะ เดี๋ยวมาช่วยแต่งเขาหน่อยนะคะ แต่งให้เขาพาดกับเสานี่แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยหาเชือกมาผูกนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาแต่งบวบอีกนะคะ ดู เขาจะเลื้อยลงดินค่ะ จะไม่ให้เลื้อยลงดินนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเรามีค้างให้เขาแล้ว ก็ให้เขาไต่ขึ้นไปเลยค่ะที่ค้าง นี่เลย นี่ บวบแตกกอได้ดีมากเลยค่ะทุกคน จนดีมากจนเกินไปนะคะ นี่ติดแค่นี้เดี๋ยวเขาก็เลื้อยเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งนะคะของผลไม้หรือว่าพืชผักที่ปลูกไว้ในสวนนะคะ ถ้านำมาหมดก็จะเยอะไว้คลิปหน้านะคะ คลิปต่อไปวิจะพาไปชมผลไม้อย่างอื่นกันอีกนะคะ เรามีอย่างอื่นอีกหลายอย่างเลยสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม